สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะครับ ครับมาด่วนครับสำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับ ต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสี่แล้วครับ วันที่ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะเป็นวันพุธครับวันพุธครับ ครับงวด ที่อยู่ตอนนี้ก็เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับมาเบิ่งงวดที่แล้วของ เลขเมืองนอกเพิ่นมาก่อนครับ สำหรับเลขเมืองนอกงวดที่แล้วของเพิ่นก็ วันที่ยี่สิบสองครับวันที่ยี่สิบสองเพิ่นหลุดไปที่สามครับ เด่นสามครับเด่นสามร่องสี่ครับ ก็เด่นสามร่องสี่ครับสำหรับเลขวิ่นของเพิ่นก็ศูนย์สาม ศูนย์สามสี่สองครับ ศูนย์สามสี่ สามสี่นาะครับเนาะครับเพิ่นไปทั้งสามกับสี่พุ่นครับ สำหรับเลขวิ่นของเพิ่นครับ ก็เอาไปจับเบิ้งครับเอาเอาลองไปจับเบิ้งครับสำหรับเลขวิ่นงวดที่แล้วครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นให้มาก็มีสามสามศูนย์ ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสาม ก็คิดว่าตัวนี้ก็มานะครับเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆมา สี่สามครับ สี่สามเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะครับสี่สามของเพิ่นเพิ่นให้ตัวนี้ก็สี่สามตัวกลมของเพิ่นครับ ตัวกลมของเพิ่นก็สี่สามครับ สำหรับตัวนี้ก็เกือบแสกสามตัวเนาะครับเนาะสันเอาหนึ่งใส่ตัวนี้ก็ สันจับหนึ่งมาใส่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หันเป็นหนึ่งสี่สามสามตัวแตกครับถือว่าสามตัวแตกเลยครับ ก็มาสี่สามครับ เพิ่นเอาตัวนี้เพิ่นเพิ่นกลมเพิ่นเด่นมาให้ตัวนี้แหละครับเพิ่นเฮ็ดแบบนี้มาให้ ครับเพิ่นจับมากอะ สามศูนย์สามสาม ตัวเลขจับคู่ สองตัวล่ะครับสองตัวของเพิ่นก็ สามศูนย์สามสาม สามเจ็ดสี่ห้า สี่ห้าสี่ศูนย์ สี่สามครับ เพิ่นเด่นสามนาะครับเนาะเพิ่นเด่นสามมาล่องสี่ ก็เพิ่นจับมาสี่สามตัวกลมของเพิ่นล่ะครับตัวนี้ครับ ตัวกลมของเพิ่นครับถือว่ามางามเนาะครับเนาะสี่สามครับ สำหรับเลขที่ออกกันหนึ่งหก เป็นเลขเลขที่ออกกันหนึ่งหกหนึ่งไหมครับหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งสี่สาม เลขสามตัวครับ เลขสองตัวกับหกหนึ่ง หกหนึ่ง กับสี่สามครับ สี่สามนะครับเนาะครับเขาเต็มเต็มเลยครับตัวนี้ครับ มาเต็มเต็มนะครับเนาะครับเอาถือว่ามางามครับ ครับ ก็คือสิเห็นเนาะครับเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นครับเกือบแตกสามตัวครับเกือบมาสามตัวแล้วครับนี่ ครับมาเบิ่งต่อครับเพิ่นให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขงวดนี้ครับเพิ่นกำลังอารมณ์ดีครับตอนนี้ ส่งมาเรื่อยๆแล้วครับ ครับบางเทีบางที่คนเฮาก็ติด ภาระเนาะครับเนาะก็ นี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ สำหรับเลขเมืองนอกก็ สำหรับรัฐบาลไทยครับเพิ่นก็ยังบ่ได้ส่งมาให้ครับเดี๋ยวก็ทยอยทยอยส่งมาเนาะครับเนาะกดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เด้อครับเด้อครับ เอาแตกแท้เพิ่นว่างวดนี้ ครับเป็นสองซื่อๆ ถ้าเป็นหนึ่งนี่แตกทั้งสามตัวครับ ครับเป็นละ แตกสองตัวก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับเป็นลาวเด้อครับเด้อครับลาว ลาวพัฒนา ประจำวันที่ยี่สิบสี่เหรอครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะยี่สิบสี่คค สำหรับเลข ชุดนี้เพิ่นให้มากกับบ่หลายตัวครับได้หน่อยครับ เพิ่นให้รูดไปที่แปดครับ รูดไปแปดตัวเดียวนะครับเด้อครับ แปดตัวเดียวตัวใหญ่ๆเลยครับ เพิ่นก็ให้มากคือเก่าเลขวินเพิ่นครับเลขใกล้เคียงเพิ่นเนาะครับเนาะครับ หนึ่ง ห้า แปด เก้าครับตัวนี้งามครับเพิ่นก็จับเอาได้นี่แหละครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็จับเอาได้นี่แหละ ครับเป็นลาวนะครับเด้อลาวพัฒนา จับคู่ครับจับคู่เลขสองตัวเลขสองตัวเพิ่นจับคู่มาหกคู่ครับ หกคู่ครับแปดอย่างเดียวครับแปดลูดแปดไปเลย เพิ่นให้มากับแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดหก แปดหกครับ แปดหกแปดเก้า แปดเก้า แปดสี่ แปดไปเลยนะครับเด้อครับหลุดแปดไปเลยครับแปดสี่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งครับ แปดศูนย์เหรอครับ เอา มีทั้งหมดหกตัวครับ มีหกตัวด้วยกันครับ ครับสำหรับเลขสามตัวเลขสามตัวเพิ่นให้มากครับมีอยู่สามหางนะครับเด้อครับ เพิ่นให้ไปที่สามหางครับ แตกแท้เพิ่นว่าครับงวดนี้ชุดนี้แตก เจ็ดเพิ่นให้ไปเจ็ด แปด เก้า เก้าแปดเจ็ดก็ได้ครับเพิ่นกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะครับตัวนี้ แล้วก็ เก้า แปด ศูนย์ ให้มาสามคู่ให้มาสามคู่สามหาง แปด หนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า ครับ บ่ติดหาแปดนะครับเนาะครับบ่ถึงหาแปด ครับอันนี้เป็นเลขเมืองนอกครับ เลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ เมืองนอก ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นเพิ่นกลมมาตัวใดเนี่ย ก็เข้ากลมตลอดแหละครับของเพิ่น ลูดไปที่แปดนะครับเด้อ ลูดไปที่แปด สำหรับตัวนี้เอาไปจับวินครับ เลขสี่ตัวนี่ครับเอาไปจับวินนะครับเด้อครับหนึ่งห้า หนึ่งห้าแปดเก้า เป็นเลขวินครับหนึ่งห้าแปดเก้า งามอยู่ครับห้าแปดเก้าเนาะครับเนาะครับ เพิ่นบ่ได้จับใส่ในนี้ครับเพิ่นบ่ได้จับใส่ในตัวสามสองตัวนะครับ ครับเพิ่นจับคู่มากกับแปดเจ็ด แปดหกแปดเก้าแปดสี่แปดหนึ่งแปดศูนย์ครับ กลมเด่นไปกับแปดเก้าแล้วครับ กลมเด่นไปแปดเก้านะครับเนาะครับแปดเก้า แปดศูนย์ ครับตัวนี้เป็นตัวรองนะครับเนอะมี มีร่องหนึ่ง มีรองหนึ่งตัวครับ เด่นไปที่แปดแล้วครับ ครับสำหรับตัวนี้ครับเลขสามตัวเลขสามตัวหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า เป็นตัวเลข หนึ่งแปดเก้านะครับเนาะหนึ่งแปดเก้าเป็นเลขสามตัวครับเลขสามตัวครับเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อครับสำหรับเมืองนอก ครับ ตัวเลขงามๆครับ อันนี้เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ สามตัวกับมาเนาะครับเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าเป็นตัวเด่นของเพิ่น เป็นสาม เพิ่นเป็นสองซะสองสองสี่สามสองสี่สามสามสี่สองก็ว่าไป กับ ชุดนี้เพิ่นให้ไปที่กลมไปที่หนึ่งแปดเก้านะครับเด้อครับหนึ่งแปดเก้า แปดเก้าเอาหนึ่งมาใส่ครับ เพิ่นเด่นไปที่แปดแล้วครับ ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงแหละครับ พิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มักแหละครับผู้ขัดก็ผ่านนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขงามๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับโชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆครับมื้อแลงสองทุ่มครึ่งครับลาวพัฒนาครับสุขดีมีไส้สุขผู้สุขคนสวัสดีครับ